สวัสดีครับ วันนี้มนตรีซาวด์มี Power Amp ตัวใหม่ Power Amp ตัวนี้ยี่ห้อก็ตัวนี้แหละครับ Lab.green หรือว่าจะบอกว่า แอล เอ แปด ก็ได้นะครับ รุ่น ดี เอฟ สอง ขีด สามพัน นะครับ ทางโรงงานแจ้งว่า แปด โอห์มอยู่ที่ สามพัน วัตต์ แต่ผมวัดดูแล้วอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย วัตต์ แต่ไอ้ สามพัน วัตต์นี่คือ สี่ โอห์มครับ ถึงครับ สามพัน นิดๆ สามพันยี่สิบ วัตต์อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ผมตีกลมๆคือ สามพัน วัตต์ อันนี้คือใช้งานได้จริงนะครับ อ่าลองใช้สโคปวัดดูครับ อ่าเปิดเปิดอ่า อ่า นี่ครับ เก้าสิบ ร้อย
โอ้
ร้อยยี่สิบหรือเปล่าครับ
ร้อยยี่สิบนะเมื่อกี้
ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบอ่าลองดูนะครับร้อยยี่สิบยกกำลังสอง หารแปดพันแปดร้อยวัตต์นะครับพันแปดร้อยวัตต์ที่แปดโอห์มถ้าเป็นสี่โอห์มก็คืออ้าว
พันแปด
หารสี่แต่ว่าสูญเสียกำลังไป สิบเปอร์เซ็นต์ ลบด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สามพันสองร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับนี่ ถ้าถ้าสี่โอห์มประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเล่นได้จริงนะครับไม่ใช่ว่าคลิปนะครับอันนี้คือ กำลังที่ได้จริงๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดเป็นเพลงลองฟังให้ดูนะครับอ่าช่วงนี้ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า แปด เก้า เจ็ด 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 เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับเบอร์นี้นะครับขอบคุณครับ